ก็เป็นอุปกรณ์ฉุกเฉินแทน tail guard ครับ อันนี้ยางวงไม่มีก็ อันนี้คือหูสายรัด เป็นอุปกรณ์ฉุกเฉินแทน tail guard ครับ อันนี้ยางวงไม่มีก็ อันนี้คือหูสายรัด แมสที่เกี่ยวหูเรา ชั่วคราวครับ แล้วก็ save ไม่ให้หางมันบานออกแล้วมันจะหัก เพราะเวลานกใหม่กดเหยื่อมันกดแรงเดี๋ยว หางมันจะหักมันจะพังแล้วมันจะลามไปเส้นอื่นนะครับ หักเส้นเดียวก็จริง อาจารย์ ที่ save หางเขาเรียกว่าอะไร
Tail guard
อะไรนะ
Tail guard
Tail guard หลายคนชอบถามคลิปที่ผมทำว่า ใส่เพื่ออะไร มันใส่เพื่ออะไรอาจารย์
กันหางหัก
กันหางหักเผื่อคนยังไม่รู้ครับ ถ้าเป็นแฮร์ริสอาจจะไม่ค่อยห่วงไม่ค่อยคุมเท่าไหร่แต่นกใหม่ส่วนมากจะเป็นครับห่วงคุม แต่ถ้าเป็นพวกเขาหงอนยิ่งดีเลยใส่ไปเลยเพราะไม่ให้พวกนี้ชอบลำ
ไม่ใช่พวกเขาหงอน พวกตระกูลเขาหงอนกระจอกกีก้า พวกเนี้ยมันขนหางอ่อน
การหางก็เล็ก
ใช่ มันจะหักง่ายแต่พวกเนี้ยหางแข็ง
หัก จานไอใส่กันหางหัก ถ้าใส่หางอะ
กันหางหัก
ถ้าใส่ปีกอะ
กันปีกหัก
ถ้าใส่คออะ
กันคอหัก
<laughs>